นี่มาพ่อบำรุงลูกชายด้วยอะไรเนี่ย มีอะไรบ้างในเนี่ย มีน้ำตาล
น้ำตาล ข้าวกล้วย
ข้าวแล้วก็กล้วย โอ้โห บำรุงลูกชายใหญ่เลย
แล้วก็ขยำ
แล้วก็ขยำนะ ไม่ต้องเอาเปลือกออกเหรอ โอ้
วิตามินอยู่กับเปลือกนี่แหละ
วิตามินอยู่กับเปลือก
กินเปลือกไหม
<laughs> วันนี้พ่อควาญก็ขยำข้าวนะคะ ใส่น้ำตาลชานอ้อยแล้วก็กล้วยสุกนะคะ บำรุงพ่อพายนะคะ ตอนนี้หายแล้วนะคะ หายถ่ายท้องแล้ว พี่แดงก็จะยืนรออยู่ด้านนี้ อาแดน ครับก็ลูก ครับ ทำยังไง ขอพ่อกินทำยังไง อ่ะ พ่อบอกอ้าวกินเลยลูก ป้อนไหม ต้องให้พ่อป้อนสักคำไหม กินเลย พ่อบอกกินเลย พ่อจะบำรุงลูกชายนะคะ ในช่วงเช้านะคะ
เช้าอ้อยไป2 มัดก็
โอ้เมื่อเช้าซัดอ้อยไป 2มัด
กล้วย สี่เครือ
กล้วยกับ4เครือ แล้วก็ต่อด้วยอะไร กล้วยน้ำตาลแล้วก็ข้าวอีกนะคะ จะอ้วนไหมเนี่ย พ่อพยายามขุนเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้อืดเป็นก้อนแล้วนะคะ แม่ๆนี่เป็นก้อนแล้ว ก็คือวันก่อนกับเมื่อวานนะคะ ก็คือเหลวนะคะ วันนี้เป็นก้อนแล้วดีขึ้นแล้วนะคะ พี่ๆถามกันเยอะว่าอาหารเป็นพิษไหมไม่ใช่นะคะ มันเป็นเพราะว่าช้างนะคะกำลังยืดตัวอีกอย่างหนึ่งเขาทานดินโป่งนะคะ แล้วเขาก็ยืดตัวด้วยนะคะ แล้วก็ทานไปแล้วทำให้เขาถ่ายท้องนะคะ คือน้องจะตัวสูงขึ้นอีกนะคะ สูงขึ้นเยอะเลยเนาะ คือน้องจะสูงขึ้นอีกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะอ้วนตะมุตะมิเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือสูงปี๊ดเลย ความสูงของเขานะ เมื่อก่อนนี้ท้องที่แบบพ่อควานดูท้องนี้ เมื่อก่อนท้องเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ดูนะ เมื่อก่อนนี้ท้องแบบ ตรงข้างๆอาจจะเป็นแบบเนื้อชั้นๆเลย เดี๋ยวนี้ชั้นๆไม่มีแล้วนะ <laughs> มีอยู่แต่มีน้อย เริ่มอ้วนกว่าเก่าแล้วนะครับ แต่ก็คงไม่เหมือนเดิมนะคะ เริ่มอ้วนอยู่นะคะ แต่ว่าคงไม่ตะมุตะมิเหมือนเดิม เช้ามาพ่อควายก็จะบำรุงนะคะ พี่แดนแบบนี้นะคะ จะเป็นกล้วยบ้าง อ้อยบ้างนะคะ ส่วนมากเน้นไปทางอ้อยนะคะ แล้วก็นี่มีผลไม้เย็นนี้เจอกัน <coughs> เย็นนี้เจอกันนะคะ ผลไม้ อันนี้จะเป็นต้นข้าวโพดสำหรับอาหารของเขานะคะ ถามว่าให้ทานทุกวันไหมทานเกือบทุกวันนะคะ
ทุกวัน
ก็นี่ พ่อเลี้ยงชาลีเอาอะไรมาให้นะข้าวเปลือก เอาข้าวเปลือกมาให้พี่แดนทานอีก นะ บำรุงกันเยอะๆนะคะก็ขอบคุณนะคะพ่อเลี้ยงชาลีนะคะพ่อเลี้ยงไทเกอร์นะคะหรือพ่อเลี้ยงเสือนะคะแล้วก็แม่เลี้ยงเมย์นะคะน่ารักมากๆนะคะ ก็เหมือนกับเราเนอะรักช้างนะคะคอยดูแลเอาใจใส่นะคะแล้วก็
ไป ไป เย่
มีอะไรก็มาบำรุงให้กับพ่อพายทานกันเนาะ วันนี้ก็เจอกันนะคะพี่แดนหายดีแล้วนะคะ ก็ค่อยๆป้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีกล้วยสุกเยอะแยะเลยอย่าลืมแวะมาอุดหนุนผมนะครับพ่อบอกเอากล้วยให้อีกแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ เรื่องของกินนี่ไม่ต้องห่วงนะคะอ้อน
โอ้เต็มปาก
เต็มคำเต็มคาราเบลเลยโอ้ดูท่ากินเขานะดูท่ายืนกินเขา <laughs> อ้วน ฮะ กินเต็มปากเต็มคำเลยลูกอร่อยไหม เต็มปากเลยหูดูแก้มตุ่งเลย <laughs> ฮะ กินแก้มป่องเลย อร่อยเลยเนาะ อร่อยเลย อีกเครือไหมพ่อฮะพ่อครับบอกเอ๊ะพ่อครับ เคี้ยวอยู่ ดูที่เขาจะขอพ่อเขากินไหมอ๋อกำลังเก็บ ลูกล่วง พ่อครับ บอกเอ๊ะพ่อครับ <laughs> กำลังเคี้ยวอยู่ ขออีกเครือครับพ่อเอ๊ะขออีกเครือครับพ่อ ขออีกเครือครับ ขออีกเครือครับ <laughs> อ้าวพอให้กินหน่อยที อร่อยเลยดูท่ายืนทานเขานะ อร่อยเลย ขอบคุณแม่แม่พี่ๆนะคะที่ถามไถ่นะคะเกี่ยวกับเรื่องถ่ายท้องนะคะตอนนี้ดีแล้วนะคะปกติเหมือนเดิมไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะแค่น้องทานดินโป่งแล้วก็ถ่ายท้องเป็นเพราะว่าน้องกำลังจะยืดตัวนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆแม่ๆ FC นะคะวันนี้ไว้เจอกันครับขอบคุณแม่ๆนะคะที่เป็นห่วงผมนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณครับ